จะขึ้นไปปีนบนหลังคาบ้านชาวบ้านเขา 3-4 หลัง
อะฮะ โอ้
ไม่ปกติแน่ๆ
เออ ครับ
ทีนี้ไอ้ข้างบนก็บอกผมไหว้ละอย่ามาทำอะไรผมไอ้ข้างล่างก็บอกลงมาก่อน
อ่า
อะฮะ
เดี๋ยวดูกันสุดท้ายลงมาอีท่าไหนที่แน่ๆได้เลือดค่ะ
ครับ
ผมว่าไอ้สัญญานี้ผมไม่ได้เป็นอะไร
กามึงลงมาคุยกันก่อนนะ ลงมาคุยกันก่อนลงมาลงมาลงมา
วันนี้ตั้งแต่ตื่นเช้าว่าจะมันเอามันไว้ทั้งวันเลย
เอายกขึ้นยกขึ้นเอาลงมาเลย จบขึ้นละกายได้มันลิงอยู่
นั่น
ครับ
ปีนขึ้นไปทำอะไร
โอ้โฮ
ผมไหว้ละอย่ามาทำอะไรผมมึงลงมาก่อนมึงลงมา
เออเออเออ
แล้วยืนท้าแดดเสียขนาดนั้น
ใช่ค่ะแดดเปรี้ยงแบบ
เออ
ลงมาคุยกันก่อน
นี้ไม่ใช่อยู่แค่หลัง
ครับ
ลงมาลง
เดียวนะ
เขา
มาลงมา
มีปีนไปหลังข้างๆพี่เบิร์ตแต่เห็นแบบนี้นะ
คงไม่ขึ้นไปทำหรอกมั้งขึ้นลำบาก อ่า
ลงมา
เอายกขึ้นยกขึ้นเอาลง
ลงมา
อืม
มาเลย
ไปอยู่บนนั้นทำไมถ้าเกิดว่าไม่ได้คลั่งจริงๆนี่คือนายกฤษดาอายุ 28 ปีเขาคุ้มคลั่งค่ะอาละวาดอยู่นี่พื้นที่ที่เขาพนมของกระบี่นะคะญาติก็ต้องบอกเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่มาเอาตัวมันลงมาหน่อยเอาไปโรงพยาบาลเอาไปรักษาหน่อยเจ้าหน้าที่ไปถึงปั๊บฝั่งกฤษดาบนหลังคาน่ะตกกระจายอุ้ยมาทำไมอ่ะเจ้าหน้าที่ก็หนีไปอยู่บ้านอื่น
จบขึ้นละกายได้มันลิงอยู่ เฮ้ยลงมาแล้วมันอยู่ข้างตัวคนบ้า เนี่ยอยู่ร่างกายก็ว่าคนบ้าถ้าอยู่ข้างหลังไม่ใช่บ้า กามึงลงมาคุยกันก่อนนะ
ไปบนหลังคาบ้านอื่นอะนะที่มันอยู่ติดกันน่ะนั่นน่ะ
ครับ
2-3 หลังแถวนั้นนะคะทีนี้ทั้งเจ้าหน้าที่ทั้งญาติก็ตะโกนกันอยู่น่ะ
ลงมาคุยกันก่อนลงมาลงมาลงมา
ลงมาลงมาอยู่ครึ่งชั่วโมงทีนี้กฤษดาคงจะแดดร้อนด้วยแหละพี่บุ๊ก
อะฮะ
แล้วก็หมดแรงด้วยแหละ
ครับ
เอายกขึ้นยกขึ้นเอาลงมาเลย
อากาศร้อนด้วยพลัดตกหลังคามาแล้วเห็นหลังคาไหม
จบขึ้นร่างกาย
อะฮะ
มันแบบกระเบื้องสังกะสีแบบเนี้ย
ครับอันนี้
อืม
ไอตอนจังหวะแบบตกลงมานี่
โอ้เมื่อกี้
ลื่นค่ะ
เริ่มเซนะ
ใช่แล้วนี่ลงมาแล้ว
แต่ปั๊มก็จะได้เจ็บนี่ก็เตือนดีตายแล้วไม่ฟัง
ต้องย้อมสีเพราะอะไร หน้าแข้
ครับ
งซ้ายแผลลึกเลย
โอ้
โดนสังกะสีบาดค่ะโอ้ยกฤษดาเอ้ยแม่ว่ายังไงบ้างอะถ้าแม่เห็นลูกเลือดออกแบบนี้แม่ต้องสงสารแน่ๆเลยจังหวะนี้แม่มาแล้วขอดูหน่อยค่ะ
ไปเลยให้อะไรกูเที่ยววะ กูหาตังค์มาไปมึงไม่ทำกับมึงด่า
นี่ประจดนั่นนะ
เอาไปเลยน้องเอาไป
เดี๋ยวต้องเข้าโรงพยาบาลก่อนมันมีบาดแผลให้ลุง พาไปเย็บก่อน
ประจดแม่ไม่ใช่แม่ไม่เข้าใจหรอก
เข้าใจแต่ว่าพ่อไว้
ทำงานตังไม่เลือกไม่จ่ายนี่ไปเลือกเจ็บเปล่า
ไปเลยให้อะไรกูเที่ยววะ มึงไม่ได้น่ะน้องกู
แล้วทำไมเราไปน้อยเราทำไมเราผิด
เดี๋ยวมันไปละเลยเขาเสียยุมึงอย่างไรไป
ไปน้อยเนี่ย แม่ดูบ้างไม่ได้ทำงานอยู่แต่ช่วยเลย
ไม่ เลย
เดินแต่ช่วยเก็บแต่ช่วย
มึงไอ้รู้มึงจับยางได้ยาวตามหามึงเจอมา
นี่
โอ
ครับ
้ย
นี่ไงรู้แล้วนะแม่บอกรู้แล้วตังค์มาทำอะไร
แม่ไม่โอเลย
แม่ไล่แม่บอกไปลูกทำไปไหนอะแม่จะให้หนูไปไหนอะเออ
แต่นี่ แม่ก็คงเหลืออดนะ
ใช
ใช่พี่
่
แต่ตัวลูกเองก็ออกอาการน้อยใจเหมือนกัน
แม่ไม่สงสารผมหมอแม่ก็บอกว่าเอ้าก็ไอ้เงินนี่มึงตัดยางได้มึงเอาเงินไปซื้อม้า
เออมา
ซื้อยาบ้าแหละ
ฮีฮีฮี
ซื้อยาบ้า
อ๋อ
ซื้อยาบ้ามาเสพนี่แหละแม่ก็ด่าใหญ่เลยค่ะไม่ได้ไปโอ๋ลูกเลยนะเจ้าหน้าที่ก็คุมตัวนายกฤษดาเนี่ยส่งโรงพยาบาลเพราะว่าเจ้าหน้าที่สงสารบอกว่าเอ้ยเดี๋ยวเอาไปเย็บแผลก่อนสงสารมัน หลังจากนั้นก็ต้องส่งเข้ารับการบำบัดยาเสพติดค่ะแล้วก็อาการทางจิตเวชด้วยนะคะญาติบอกว่าอยากให้เอาไปรักษาเลย
ครับ มาดู